เดี๋ยวโทษนะครับโทษนะครับโทษโทษคร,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 รับต่อทุนทุนนโยบายก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับพ่อมแม่พี่น้องชาวเมืองนนทบุรีครับก็จริงๆในทุกๆสนามที่เราส่งนะครับเราก็มองว่าเป็นโอกาสนะครับทุกๆสนามที่ส่งเนี่ยมีโอกาสในการชนะแน่นอน โดยเฉพาะยิ่งในเมืองนนทบุรีเนี่ยก็เป็นเป็นเมืองอที่เราคิดว่ายัางไงก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ส่งมอบนโยบายดีๆกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับยังไงก็รอติดตามดูนะครับการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งครับร,ร,รวมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็อยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ได้เฉยๆกันเ คือแน่นอนที่สุดว่าการเมืองระดับประเทศกับการเมืองท้องถิ่นก็มีความแตกต่างกันนะครับอย่างที่เราชนะการเลือกตั้งสอสอยกคร้งจังหวัดก็เป็นข้อได้เปรียบส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าอาจารย์เลิศเองรวมถึงทีมหาเสียงของพวกเราเองก็มองยุทธศาสตร์มาอย่างดีนะครับผมไม่ได้วองว่าเป็นแต้มต่อแล้วเราจะทําให้เราชนานะครับการรณรงค์หาเสียงต่อจากนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวกําหนดว่าเราจะแพ้หรือชนะซึ่งพวกเราก็าพอมที่จะรณรงค์หาเสียงในเื็นที่ ก็เป็นพื้นที่ที่ยังไงก็ตามตัวผมเองแล้วก็แกนนําของพรรคทุกคนนะครับให้ความสําคัญน,นะครับทุกสนามที่เราส่งอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่วันนี้มาเ,ออเปิดตัวเบอร์น,นะครับที่จับได้นะครับกับอาจารย์เลิศด้วยตนเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราพร้อมลุยเต็มที่แน่นอนครับ ถ้าดูผลการเลือกตั้งของที่อุบลราชาธานีเมื่อวานนะครับออผมเพิ่งดูผลล่าสุดเนี่ยสัดส่วนของคะแนนเสียงนะครับของพรรคประชาชนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราดูการเลือกตั้งอบจอบลราชาธานีในปี63าเนี่ยตอนนั้นได้อยู่ราวๆประมาณ12%เเซของจํานวนทีออ่คนออกมาใช้สิทธิ์นะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยอัปเดตคะแนนล่าสุดเนี่ยแสนกว่าคะแนนเราเพิ่มมาเป็น16%ซนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกๆสนามที่ผ่านมาเนะพราะฉนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราเออจะมุ่งมั่นตั้งใจทํางานต่อไปนะครับเราเชื่่อวา ในทุกๆสนามการเลือกตั้งเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเราก็ได้คะแนนเสียงที่เพิ่มขึ้นม,มากขึ้นเรื่อยๆร,รวมถึงนนทบ,บุรีเนี่ยจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เรามองว่าเราชนะการเลือกตั้งทกทั้งจังหวัดมาในาระดับประเทศนะครับในการเลือกตั้งท้องถิ่นของอาจารย์เลิศเองเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสสูงเป็นอย่างยิ่งครับมั่นใจไหมครับว่าจะสามารถตัป็ลส้มในการเลือกตั้งท้องถิ่นพินโนนได้ก็มีความมั่นใจเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกแหละว่าสนามการเลือกตั้งทุกสนามม ถึงแม้ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาจะค่อนข้างชี้ชัดว่าเรามีโอกาสสูงมากแต่เราก็ไม่ประมาทการทํางานต่อจากนี้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอีกหนึ่งเดือนเศษต่างหากที่จะเป็นตัวกําหนดนผลแพ้ชนะต่อจากนี้ก็กลยุทธ์ในการหาเสียงเลือกตั้งเราก็แบ่งทีมแบ่งสายกันลงพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยิงย่งมีสสพบทั้ง8เขตนะเพราะนั้นเนี่ยทีมงานในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเราพร้อม นะครับเต็มที่ลงพื้นที่ทุกสนามแน่นอนรวมถึงนโยบายดีๆที่ออกแบบมาทั้ง9ด้านนะครับอย่างที่บอกว่าเราเคิดและออกแบบนโยบายมาอย่างดีแล้วนะครับอ,อ,อาจารย์เลิศเองก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและก็เข้าใจปัญหาในพื้นที่ดีก็เข้าใจว่าก็เชื่อว่าทั้งในทีมงานนะที่เรามีครบทุกพื้นที่รวมถึงนโยบายที่ออกแบบมาอย่างดีเนี่ยจะทําให้เราสามารถคุมชนะในสนามนได้ ทุกอย่างก็ดําเนินไปตามกระบวนการนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยจะพบว่าเป็นเพียงแค่เรื่องของการไม่ได้ยื่นใบเสร็จในการเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียหลักไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองกนะ็เรื่องนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการที่กรกรตดําเนินการนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมเองก็สังเกตอย,อยู่ก็มองอยู่นะว่าข้อหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการแก้แล้งทางการเมืองหรือไม่อย่างไร นะครับทุกอย่างก็เดี๋ยวรอรอฟังผลนะครับส่วนในพรรคเองเนี่ยเราก็มีการเตรียมทีมกฎหมายเตรียมอะไรรองรับก็อยู่แล้วครับผมอยากฟังฉายาของผู้นำฝ่ายค้านมากกว่าครับไม่แน่ใจว่าฉายาผู้นำฝ่ายค้านออกมาหรือยังนะครับแต่แต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะลองให้คอมเมนต์ครับแต่ว่ารัฐบาลทอเลี่ถึงว่า ก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนมีสิทธิ์ในการตั้งคําถามนะครับและผมก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเองก็กําลังติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าฉายาที่ตั้งให้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเองรวมถึงฉายาผู้นำฝ่ายการที่ผมรอฟังอยู่นะก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราจะกลับมาสะท้อนตัวเองนะครับแล้วก็ปรับปรุงการทํางานที่ดีขึ้น ก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนตั้งคําถามได้นะครับแล้วผมก็ยังอยากอยากอยากที่บอกแหละอยากรอฟังฉายาตัวเองมากกว่าแต่แน่นอนที่สุดคุณแทรรงทานนะครับนายกัฐมนตรตีเนี่ยได้รับฉายาไปรวมถึงตัวผมด้วยนะครับถ้าได้ทราบฉายาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องกลับมาสะท้อนปรับปรุงการทำงานของตัวเองครับขอบคุณครับ

น้ำทอบทิมี่เ่้องเจรอ้อ่าุกนมากงใ้นให้ทุกคนได้เป็นตัวเองใจก็เรารู้ว่าชีวิตมีความหมายเราคือพุ่มพึ่งรุงนหลงรุไม่เคยก้อแท้รวมนลังทุก สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเราจะทำให้บ้านนี้เป็นดินแดนที่ยั่อยู่ร่มแรงกันขันสร้างสรรค์นนทบุรีทุกเก้าที่เราเก้าวไปมันคือสัญยามดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ